ครับอัน
แวะเข้ามาแวะเข้ามาแล้วก็ตรงมาตรงมามันก็จะไปปัก งิ้วงาม งิ้วงามวังขอนเนี่ยมาสายผมนี่มา
ที่จะมาร้านเนี่ยนะครับ
ครับ
โอเคครับผมนี่คือรีวิวร้านครับผม
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยครับก๋วยเตี๋ยวบ้านๆนี่ผมมาบ่ายแล้วฮะ มาบ่ายแล้วไม่ค่อยมีคนครับผู้ว่าการันตีอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวผมขอดูป้ายนี้หน่อย ร้านค้ามาตรฐานครับ อร่อยครับระดับจังหวัดสุดยอด เจ้าของร้านใจดีครับ เจ้าของร้านชื่ออะไรไม่รู้ครับพี่
ต่อยครับ
ต่อยเนาะโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้ พามากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยครับ อุตรดิตถ์ครับ ก๋วยเตี๋ยวอุตรดิตถ์ เตี๋ยวไทยครับผมต้มยำ บรรยากาศร้านครับผม บรรยากาศร้านบรรยากาศภายในร้านครับ พัดลมครับ พัดลมเย็นครับผม
ร้านข้างนอกว่าลงขายด้วยร้าน
ครับ บรรยากาศร้านครับผม ไทยๆ ครับ ร้านลุงต่อย เมืองอุตรดิตถ์ครับ อันนี้ผู้ว่าการันตีครับผม ท่านผู้ว่าครับ ครับนี่รีวิวร้านครับผม บรรยากาศภายในร้านครับ โอเคครับผม
ขาก็ใหญ่
นี่ครับ น้ำซุปพิเศษสำหรับก๋วยเตี๋ยวแห้ง น้ำซุปพิเศษครับ